นะครับ นะ ใครจะสนับสนุนรายการ ฝากเรื่องคดีน้องชมพู่ด้วยใครต้องรับโทษครับโอ้โหตอบยากนะศาลยังไม่ตัดสินเลย นายชัยพลเขาก็ยังไม่ได้สืบพยาน นะครับ ส่วนทนายความที่ไปขอถอนตัวนะศาลยังไม่อนุญาตนะครับ ก็ต้องไป นะรับทำหน้าที่ต่อไปจะไปเรียกค่าทนายก็ไม่ได้เพราะตัวประกาศแล้วว่าทำฟรีทำฟรี นะครับนะไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ก็ต้องจ่ายค่าเครื่องบินไปเองเนี่ย นะครับเขาไม่ยอมเขาไม่หาทนายความใหม่ นะครับเขาไม่หาทนายความใหม่ก็ไอ้ทนายความชุดเดิมของนายชัยพลก็ต้องทำต่อไปถ้าไปทิ้งคดีก็โดนอะไร ก็โดนพักใบญาติ นะครับนะครับชัยพลเขาก็ยังไม่แต่งทนายเข้าไปใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ชุดเดิมที่ไปช่วยเขาที่บอกว่าไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ผมช่วยนะคุณก็ต้องทำต่อไปคุณถอนไม่ได้อะนะครับนะเดี๋ยวก็โดนนายชัยพลไปร้องเรียนมัญญาทนายความได้ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับ นะครับ นะครับโดนแต่ละดอกนะฮะ เนี่ยนะครับ นะครับ นะครับว่ากันไป ทำไมไม่นับวันตั้งแต่วันที่สภาทนายความวินิจฉัยครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่ทราบนะผมก็ไม่ได้เป็นคณะกรรมการมัญญาตนะเขานับยังไงต้องถามต้องดูในคำสั่งของสภาทนายความนะ บ้านกกอกลุงพล นะครับจะโดนดำเนินคดีไหมก็ถูกฟ้องไปก็ต้องสู้ไป นะก็สู้กันไปคดีนายชัยพลบ้านกกอก จะแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลแล้วแต่พยานหลักฐานไม่ได้เกี่ยวแล้วก็ต้องเอาทนายดังโอ้โหอะไรทนายที่มีคนตามเยอะๆนะ ทำไมคนตามเยอะแล้วนายชัยพลจะชนะคดีเลย นะมันไม่ใช่เลยนายชัยพลจะชนะคดีบ้านกกอกก็ต้องพยานหลักฐานในสำนวน ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องจ้างทนายดัง นะ นะทนายมีคนติดตามเยอะแล้วคดีชนะไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวนะครับนี่ฝากไว้เลยนะครับจ้างใครก็ได้ นะครับว่ากันไป อ้าวเรื่องต่อไปครับFC บอกให้พูดเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่ ปลดทหารเมาทหารอะไร ไม่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญ อ๋อคืออย่างนี้ คืออย่างนี้ คือวันนี้เนี่ยผมได้ติดตามข่าวกองทัพเรือเนี่ยนะก็มีคำสั่งให้ปลด นะนายทหารระดับ นาวาเอกคนหนึ่ง เนื่องจากไปเมากลางประพฤติชั่วร้ายแรง ทำลายภาพลักษณ์กองทัพเรือก็ปลดออกจากราชการเป็นทหารกองหนุนไม่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญโอ้โหนี่หมดเลยนะเรียบร้อยเลยไม่รู้วันข้างหน้าจะโดนถอดยศหรือเปล่ายังไม่รู้ นะเนื่องจากประพฤติชั่วร้ายแรงก็มีโอกาสโดนถอดยศนะ แสดงให้เห็นว่ากองทัพเรือเนี่ยเฉียบขาด ผมชื่นชมเลยนะเฉียบขาดและ ให้นายทหารระดับนาวาเอกเนี่ยออกจากราชการไม่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญเนี่ยโอ้โห นะครับถือว่าร้ายแรงมาก นะครับหลังจากนั้นเป็นไง นะศาลทหารออกหมายจับ 3-4 ข้อหา 1ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน 2หมิ่นประมาท 3ขัดขวาง 4อะไรวะ ข่มขืนใจเจ้าพนักงานนะครับนี่นะโดน 4-5 ข้อหา นะนำมีหมายจับเอาตัวส่งโรงพัก เตรียมส่งอัยการฟ้อง นะก็คือเป็นงานก็เตรียมติดคุก นะครับก็เตรียมติดคุก นะ อันนี้ก็ นะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนถือว่ากองทัพเรือนี่เฉียบขาดเลย เฉียบขาดมากกองทัพเรือเนี่ย นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาบ้างที่ นะเอาบ้าง นะไอ้ตำรวจ2คนที่ไปขโมยเหล้าเขาที่แถวแถวจังหวัดชลบุรีหรืออะไรเนี่ยภาพคลิปชัดเจนเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเอาตำรวจ2คนนี้ไว้หรือขนาดภาพชัดเจนขนาดนี้เอาไว้ไหม เอาไว้ไหมครับ นะครับยังเอาไว้หรือเปล่า นะ เอาไว้ไหม นะครับนะทหารเรือเนี่ยเขาเป็นไงครับปลดออกเลย แล้วก็ดำเนินคดีศาลทหารออกหมายจับเป็นไงโอ้โหสุดยอด นะ มันสามารถจะกู้ภาพลักษณ์ศักดิ์ศรีของทหารกลับมาได้สุด แล้วพอลูกน้องไปกลางเมาด่าตำรวจเอะอะโวยวายอ้างเบื้องสูง ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการ อะไรที่กองบัญชาการสัตหีบโกนหัวเลยครับทำลงวินัย นะอยากให้ตำรวจเอาบ้างนะเวลาตำรวจมีปัญหานี่ครับผบ.ตร.นี่โกนเลยครับทำรงวินัยบ้างนะ ครับอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมาก นะผมนี่ชื่นชมทหารเลยงานนี้ถือว่ากู้ศักดิ์ศรี นะครับนะครับกู้ศักดิ์ศรีกลับมานะครับกู้ศักดิ์ศรีกลับมาได้อย่างดีมาก น่าชื่นชม นะครับเรื่องต่อไป นะครับเรื่องอะไรครับ เรื่องต่อไปคือ เรื่องตำรวจแล้วตะกี้พูดเรื่องทหารเรื่องตำรวจครับ กรณีการออกใบอนุญาตให้รปภ.ออกใบอนุญาตให้รปภ.นะครับนายมนตรีผู้ต้องหาคดีข่มขืน นะที่กำลังเป็นข่าวใหญ่เนี่ย วันนี้ถกเถียงกันใหญ่แล้วใครต้องรับผิดใครต้องรับผิดโอ้โหยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้ออกมายอมรับผิดและขอโทษประชาชนเลยอ่ะอยากให้ทำแบบกองทัพเรือ วันนี้ผมให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์เนชั่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้ออกมายอมรับผิดและขอโทษประชาชนเลยก็อยากจะให้ คนที่เกี่ยวกับ เรื่องนี้ออกมาขอโทษประชาชนบ้างเอาแบบกองทัพเรือแต่ไม่ต้องถึงขนาดโกนหัวก็ได้ออกมาขอโทษประชาชนว่าเนี่ยโอ้โห ระบบของเราทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันละหลวมบางคนบอกว่าห่วยแตกหรือไม่ นะละหลวมหรือไม่ไม่เป็นมืออาชีพหรือไม่ นะ ปรากฏว่าคนระดับรองผู้บัญชาการ รองอะไรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการที่จะ ออกใบประกอบวิชาชีพรปภ.เนี่ย ให้นายมนตรีเนี่ย นะเหตุใดจึงออก ใบอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพรปภ.ให้กับนายมนตรีเนี่ยทั้งที่เพิ่งออกจากคุกมาได้2 ปี โดนข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเนี่ย นะครับ ทำไมตรวจประวัติอาชญากรไม่เจอหรือ นะครับ และคนระดับนายพลเนี่ยนะครับระดับรองผู้บัญชาการเนี่ยนะครับเซ็นอนุญาตไปได้อย่างไร ทั้งที่ นายคนนี้นายอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะจำชื่อมันนายมนตรีนะครับเป็น นักโทษคดีข่มขืนมาก่อนซึ่งตามกฎหมายรปภ.ถ้าผมจำไม่ผิดมาตรา34เขียนไว้ชัดว่า มีลักษณะต้องห้ามเด็ดขาดถ้าคดีข่มขืนเนี่ยโอ้โหเอาคนคดีข่มขืนมาเป็นรปภ.มันก็ข่มขืนลูกบ้านหมด มีลักษณะต้องห้ามเด็ดขาดในกฎหมายเขียนไว้ชัดแต่ปรากฏคนระดับรองผู้บัญชาการเนี่ย เซ็นไปได้ยังไง วันนี้ผมฟังข่าวผมติดตามข่าวแล้วไม่รู้จริงเท็จยังไงเขาบอกอะไรโอ้ยเอกสารมันเยอะ ผ่านตามขั้นตอนมาแล้วนะแล้วก็มันต้อง 4-5,000 คนนะก็เซ็นไปเซ็นไปเพราะงานเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเซ็นไปแล้วมัน ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามอะไรก็ไปงั้นก็ยกเลิกไป บกพร่องตรงไหนก็ดำเนินคดีไป พูดแบบนี้ถือว่าแสดงความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ไหม แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมไหมนะและหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาแบบนี้ นะครับเราเป็นนายพลแล้วระดับพลตำรวจตรีเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเราเซ็นอะไรไปเนี่ยเราโดยไม่ต้องตรวจสอบไม่ได้อ่านเลยหรือไงอ้างว่างานเยอะได้ไหม ผมจะบอกนะครับที่ผ่านมามีคำพิพากษาของศาลฎีกา นายอำเภอคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เซ็นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนไปเนี่ย แล้วถึงเวลาโดนฟ้อง157แล้วก็ไปต่อสู้ในศาลว่าอะไรงานเยอะ ไปต่อสู้ในศาลบอกงานเยอะ ศาลฎีกาบอกว่าอะไรคุณเป็นนายอำเภอนะ มีอำนาจหน้าที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตอาวุธปืนเนี่ยที่คุณเซ็นไปเนี่ย นะคุณจะอ้างงานเยอะได้ไหมไม่ได้ เซ็นผิดผิดถูกถูกไปงานเยอะโอ้โหวันมาเอกสารต้องเซ็นเยอะศาลฎีกาบอกอ้างไม่ได้เราเป็นนายอำเภอต้องตรวจสอบไม่ใช่ว่าเราเป็นนายอำเภอจะเซ็นอะไรก็ได้ก็เหมือนกันเนี่ยนะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยจะอ้างว่างานเยอะไม่ได้ โอ้เนี่ยผมต้องเซ็นให้หมดภายใน6 เดือนกฎหมายบังคับมีตั้ง 4-5 พันคนไม่ได้ครับ คุณเซ็นไปโดยที่คุณไม่ได้อ่านอะไรไม่ได้คุณต้องตรวจสอบต้องอะไรต่างๆต้องนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตามกระบวนการตั้งแต่บริษัทรปภ.ที่ไปยื่น นะฟังจากนายมนตรีบอกไอ้นายมนตรีผมไม่เคยไปขอใบอนุญาตเลยนะ นะทางบริษัทบรพไปดำเนินการ ไปยื่นไปขั้นตอนใครตรวจสอบประวัตินะผ่านการอบรมหรือยังอะไร40 ชั่วโมงหรืออะไรก็ไม่รู้อะนะใบอบรมมีไหมกองทะเบียนประวัติอาชญากรมีไหมอะไรต่างๆ ไปถึงนายพลนี่คนสุดท้ายนะ นายพลนี่คนสุดท้ายเป็นคนเซ็นเนี่ยแล้วบอกว่าเอ้ยผมก็เซ็นไปตามลำดับขั้นตอนโอ้อ้างแค่นี้นะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายรปภ.เนี่ย คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะคุณอ้างงานเยอะเพราะลูกน้องตรวจมาแล้วผมก็เซ็นผมคิดว่าถูกต้อง ไม่ได้ครับ นะความเห็นผมส่วนตัวนะเทียบเคียงกับคำพิพากษาฎีกาเก่าๆเนี่ยมันต้องรับผิดชอบตั้งแต่ไอ้บริษัทรปภ.ที่เป็นคนยื่น นะเบื้องต้นตรวจเอกสารตรวจอะไรต่างๆใบรับรองแพทย์ใบฝึกอบรมประวัติอาชญากรนะทวทุกคนต้องร่วมกันรับผิดถ้าใครทำผิดพลาด เนี่ยนะครับ เห็นในข่าวมาก็บอกว่ากองทะเบียนประวัติอาชญากรบอกเขาไม่ได้ทำผิดพลาดก็ต้องดูสิว่าใครทำผิดพลาด ทุกคนต้องร่วมรับผิดนะครับจะบอกว่าตัวเองลอยตัวไม่ได้เป็นระดับนายพลไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไม่ได้ นะนายพลไม่ใช่เป็นตายางนะงั้นต่อไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เซ็นไปผิดผิดถูกถูกช่างมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเลิกไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอไม่ได้ ไม่ได้หรอกครับนายกก็เหมือนกันเซ็นก็ต้องรับผิดชอบอ้างว่า คิดว่าลูกน้องรายงานมาถูกต้องไม่ใช่คุณต้องรับผิดชอบ นะวินัยอาญา จนถึงวันนี้ก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังไม่ได้แสดงการขอโทษประชาชนอะไรต่างๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะ คุณดันไปออกใบอนุญาตทำให้คนพวกนี้ก็ไปเป็นรปภ.สุดท้ายก็ไปข่มขืนประชาชน ความเสียหายเนี่ยบาดเจ็บลึกกับผู้เสียหายในคดีนี้ น้องผู้หญิงอายุ36ปีต้องโดนข่มขืนเพราะอะไรเพราะ ไอ้มนตรีคนนี้ครับมีใบอนุญาตที่เซ็นมาจาก นะ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นต้นตอ นะ เราดูที่ว่าคำขอโทษจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีไหม นะครับนี่เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับที่ว่าการทำอะไรที่มันหล่อหลวมปล่อย นักโทษคดีข่มขืนเนี่ยมีใบอนุญาตรปภ.จนไปข่มขืนลูกบ้าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจมาก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรีบดำเนินการทำเรื่องนี้ให้ปรากฏอย่าไปคิดว่าไอ้คนนี้เป็นนายพลแล้วอะไรทำแล้วไม่ต้องรับผิดชอบเพราะตำแหน่งใหญ่ลูกน้องตรวจสอบมาแล้วเซ็นอย่างเดียวไม่ใช่เราเป็นถึงระดับนายพลนะ นายพลนี่ถ้าผมจำไม่ผิดตำแหน่งต้องโปรดเกล้า นะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับนี่ผมตรงไปตรงมาเลยต้องไปตรวจสอบดูต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้าง วินัยอาญาแพ่งหรืออะไรยังไง นะไปดูนะไปดูผมก็ไม่รู้หรอก นะครับนี่พูดตรงไปตรงมานะผมเนี่ยเป็นคนรักตำรวจนะแต่ตำรวจต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ น่าสนใจวันนี้ นะครับน่าสนใจ นะครับก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงตั้งกรรมการสอบวินัยอาญาเร็วๆนะครับ เอาให้เหมือนทหารเรือนะครับปุบปับปุบปับปุบปับปลดออก นะครับไม่ใช่ว่าทำผิดย้าย นะที่ไหนมีบ่อนย้าย30 วันกลับไปเป็นผู้กำกับเหมือนเดิมจุกรู